สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ DSDChannel Ontour ค่ะ ปัจจุบันการเกษตรสมัยใหม่ มีการนำวิวัฒนาการและเทคโนโลยีเข้ามาใช้ทำให้เกษตรกรสามารถทำงานได้ง่ายมากขึ้นค่ะ ค่ะ และวันนี้นะคะ เอก็อยู่ที่วัดจินดารามตำบลเกาะโพอำเภอปากพลีจังหวัดนครนายกค่ะ ซึ่งที่นี่เขามีหลักสูตรอะไรนั้น เอจะพาทุกท่านไปติดตามชมกันค่ะ ค่ะ และตอนนี้นะคะ เอก็อยู่กับท่านผอวาสิทธิรจิตดำรง ผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานนครนายกค่ะ สวัสดีค่ะผอ
สวัสดีค่ะน้องเอ
สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาคุยกับท่านผอกันค่ะ ว่าหลักสูตรนี้มีความสำคัญอย่างไรค่ะผอคะเอทราบว่าที่สำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานนครนายกค่ะ
ค่ะ
มีการจัดฝึกอบรมหลักสูตรคนขับโดรนเพื่อการเกษตรค่ะ หลักสูตรนี้มีความสำคัญยังไงบ้างคะ
ค่ะ โอ้อันดับแรกเลยนะคะก็ต้องบอกว่าจังหวัดนครนายกของเราเนี่ยมีจุดเน้นทางด้านการเกษตรและที่สำคัญเลยเนี่ยเราต้องบอกว่าในยุคปัจจุบันนี้เนี่ยเทคโนโลยีนวัตกรรมการเกษตรเนี่ยเข้ามาเยอะมากพอเราได้สำรวจไปแล้วความต้องการของกลุ่มเป้าหมายเกษตรกรที่นี่เนี่ยมีความต้องการอยากจะฝึกโดรนมากเพื่อจะนำมาใช้งานนะคะ
อืมค่ะแล้วก็กลุ่มเป้าหมายอะค่ะที่เข้ามาฝึกอะค่ะส่วนใหญ่เป็นใครคะ
กลุ่มเป้าหมายนะคะอย่างที่บอกโดรนเพื่อการเกษตรแน่นอนเป็นกลุ่มเกษตรเรามีตั้งแต่ยัง smart farmer วิสาหกิจชุมชนที่ทำเกี่ยวกับเกษตรแล้วก็พวกนาแปลงใหญ่ต่างๆนะคะเป็นเกษตรทั้งนั้นเลย
อ๋อค่ะเมื่อฝึกจบแล้วเขาจะได้รับประโยชน์อะไรบ้างคะ
นะคะ มากที่สุดเลยเนี่ยเหมือนอันดับหนึ่งก็คือเปิดโลกทัศน์เพราะเขามองคิดว่าอันแรกเนี่ยโดรนเนี่ยไกลตัวพอได้มาอบรมวันนี้แล้วเขาจะรู้เลยว่ามันเป็นสิ่งใกล้ตัวที่สามารถจับต้องได้แม้กระทั่งราคาของโดรนแล้วก็ทักษะการใช้งานที่ไม่ซับซ้อนและที่สำคัญเลยพอเขาอบรมไปแล้วเนี่ยเราก็จะรู้จักวิทยากรหากมีปัญหาอะไรเราก็ยังสามารถที่จะดูแลกันได้อีกก็จะสร้างความเชื่อมั่นในการใช้เทคโนโลยีของเขามากขึ้นค่ะ
ค่ะค่ะตอนนี้นะคะเราก็ได้ทราบข้อมูลเกี่ยวกับการฝึกอบรมหลักสูตรโดรนเพื่อการเกษตรแล้วค่ะเดี๋ยวต่อไปนะคะเอและท่านผอค่ะจะพาทุกท่านนะคะไปชมบรรยากาศของการฝึกหลักสูตรนี้แล้วก็ไปพูดคุยกับผู้เข้ารับการฝึกอบรมกันค่ะไปค่ะเชิญค่ะผอ
ค่ะ
หนูขออนุญาตสอบถามค่ะ การฝึกหลักสูตรผู้ขับโดรนเพื่อการเกษตรเนี่ยค่ะสอดรับกับยุทธศาสตร์ของจังหวัดนครนายกอย่างไรบ้างคะ
ครับ สอดคล้องกับประเด็นยุทธศาสตร์การพัฒนาจังหวัดประเด็นยุทธศาสตร์นะครับต้องการที่จะพัฒนานะครับคือการส่งเสริมให้เกษตรกรนะครับมีความมั่นคงเรื่องการรวมกลุ่มเรื่องการประกอบอาชีพนะครับการที่จะหว่านปุ๋ยฉีดยานะครับเขาก็ใช้กำลังคนนะครับถ้าเกิดเรามีโดรนตัวนี้เข้ามาช่วยนะครับหนึ่งคือทำให้ปริมาณการ ดำเนินการได้รวดเร็วยิ่งขึ้นนะครับผลการผลิตนะครับทางผู้ประกอบการหรือว่าทางเกษตรกรมีผลผลิตที่มากขึ้นเรื่องสุขภาพร่างกายนะครับทำให้เรื่องเกี่ยวกับเรื่องโรคภัยต่างๆเราก็จะได้ปลอดโรคนะครับ
ค่ะ และตอนนี้นะคะ เอก็อยู่กับพี่ชัดค่ะ ผู้เข้ารับการฝึกอบรมในหลักสูตรผู้ขับโดรนเพื่อการเกษตรค่ะ สวัสดีค่ะพี่ชัด
สวัสดีครับ
ค่ะ ก่อนเข้ามาฝึกอบรมหลักสูตรนี้ค่ะ พี่ชัดประกอบอาชีพอะไรคะ
ทำการเกษตรอยู่ครับ
อ๋อค่ะ แล้วมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องโดรนมาก่อนไหมคะ
ก็สนใจอยู่แต่ก็ยังรู้นิดๆค้นคว้ามันรู้ไม่มาก ก็เลยสนใจที่
ค่ะ
มีโครงการนี้เข้ามา ก็เลยสนใจสมัครมา
ค่ะ หลักสูตรนี้ค่ะ น่าสนใจยังไงบ้างคะ
ก็ที่น่าสนใจคือว่า โดรนนี่มันเป็นนวัตกรรมใหม่
ค่ะ
มันประหยัดประกัน แล้วก็รวดเร็วทันใจครับ
ค่ะ ทราบว่าพี่มีซื้อโดรนมาใช้ ในการเกษตรของตนเองค่ะ พี่ใช้ทำอะไรบ้างคะ
ใช้ทำนาข้าวพ่นของตัวเอง ลดต้นทุนก็รวดเร็วทันใจเรา
หลังจากฝึกอบรมหลักสูตรนี้จบแล้วค่ะ พี่คิดว่าพี่จะนำไปต่อยอดในการประกอบอาชีพยังไงได้บ้างคะ
ต่อยอดเนี่ยคือเราใช้ของเราเองก่อนเผื่อแผ่ บ้านข้างเคียงและคนในชุมชนต่อไปครับและก็เราก็ฝึกให้คน
อืมค่ะค่ะ
งานที่สนใจมาหัดบังคับบิน เพื่อจะมาต่อยอดอาชีพเขาเราก็จะส่งเสริมอาชีพให้เขาเนี่ยไปมีอาชีพที่จากที่เคยแบกถังจะได้
ทุน
ลดต้นทุน ผลิตผลผลิตที่ได้ขึ้นมาเนี่ยมากกว่าเดิมจากเดิมที่ไม่ถึง10 เกวียนเดี๋ยวนี้ก็ประมาณ10 เกวียนขึ้นกว่าครับเพิ่มขึ้นจากเดิมมาก
เพื่อให้เกษตรกรมีความรู้ความสามารถในการขับโดรนทำให้เกษตรกรสามารถทำงานได้ง่ายขึ้น และเป็นการเพิ่มผลผลิตอีกด้วยค่ะ ซึ่งภารกิจของกรมพัฒนาฝีมือแรงงานยังมีอีกมากมาย หากท่านใดสนใจสามารถติดต่อสอบถามได้ที่สำนักงานหรือสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานทุกจังหวัดทั่วประเทศค่ะ หรือติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่โทรศัพท์ 1506 กด 4 ค่ะ ครั้งหน้านะคะ เอจะพาท่านผู้ชมไปที่ไหนนั้น อย่าลืมติดตาม DSDChannel Ontour ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณท่านผอ.มากๆเลยค่ะ
ค่ะยินดีค่ะน้องเอ
ค่ะ แล้วกลับมาพบกันใหม่นะคะ กรมพัฒนาฝีมือแรงงานชื่อนี้มีแต่ให้ค่ะ สวัสดีค่ะ